สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 13 สิงหาคม 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ2เหรียญการเงินนะคะ นะรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะ บางคนเรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ ได้มาจ่ายไปนะคะ หรือเรียกว่าค่อนข้างจะหมุนนะคะ ได้ด้วยนะคะ ด้านของการงานมีโอกาสได้ขยับขยายนะคะสำหรับใครบางคนก็เรียกว่าทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างในเวลาเดียวกันนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะงานทางด้านการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ The Death นะคะนะ The Death เรียกว่า จบอีกสิ่งหนึ่งเริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่งได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าจุดหักเหได้นะคะนะอาจจะเขาเรียกว่าจบอีกสิ่งหนึ่งเริ่มต้นใหม่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครหลายๆคนมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะอยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่า หรือไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะนะไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบาย หรืออาจจะมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพของใครบางคนนะคะ นะ8ถ้วยนะคะ พักผ่อนค่อนข้างจะน้อยตื่นเช้านอนดึกนะคะ ระวังสุขภาพนะคะ ความดันนะคะ ความดันสูงความดันต่ำวิงเวียนศีรษะมึนๆงงๆนะคะ ด้วยเหตุที่เราพักผ่อนน้อยนะคะ ก็ได้ด้วย หรือบางคนทำงานเข้ากะดึกนะคะ ติดช่วงกลางค่ำกลางคืนนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะ ใครหลายๆคนนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการพลัดพราก อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะ อยู่กันคนละที่นะคะ ความรับผิดชอบคนละ ที่นะคะ คนละด้านได้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่เป็นโสดนะคะ คนโสด บางคนยังคิดถึงอดีต ยังรอคอยคนรักเก่านะคะ ยัง คิดว่าคนรักเก่าจะหวนกลับมานะคะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพ เอาเลขจากคนเสียชีวิตมาเสี่ยงนะคะ ส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลข 2338 นะคะ 2338 นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ เป็นอย่างไร คนวันจันทร์นะคะ8ถ้วยนะคะในช่วงนี้นะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะใครหลายๆคนนะคะนะเรียกว่าพักผ่อนค่อนข้างจะน้อยนะคะหรือบางคนอาจจะทำงานเข้ากะดึกก็ได้นะคะนะติดช่วงกลางค่ำกลางคืนนะคะ นะสเตรนนะคะนะคุณก็มีความรับผิดชอบมากมายเขาเรียกว่ามีภาระหลายๆอย่างเข้ามาให้เราต้องแบกให้เราต้องรับนะคะแต่คุณก็อึดนะคะเขาเรียกว่าถึกอึดนะคะแล้วก็อดทนมากนะคะนะทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เขาเรียกว่าไม่เกินความสามารถของเรานะคะนะคนที่เขาเรียกว่าคนที่มีความอดทนนะคะเคลียร์แก้ไขปัญหาได้ดีนะคะแฮงแมนนะคะนะมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่า ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ โรงพยาบาลนะคะหมอนัดอยู่หรือเปล่านะคะสำหรับใครหลายๆคนนะคะนะพักผ่อนน้อยนะคะความดันสูงความดันต่ำนะคะอาการวิงเวียนศีรษะมึนๆงงๆพวกนี้นะคะก็ต้องระวังบางคนนะคะปวดหลังนะคะปวดสันหลังนะคะระบบลำไส้ระบบช่องท้องแป้งเบาหวานน้ำตาลโรคกรรมพันธุ์พวกนี้นะคะนะมีเวลาก็เขาเรียกว่า อาจจะต้องหาเวลานะคะไปตรวจเช็คสุขภาพหรือบางคนนะคะอาจจะไม่ได้เกิดอะไรกับเราอาจจะไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะนะไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายหรือไปงานศพของใครนะคะก็ได้ด้วยนะคะ อัศวินถ้วยนะคะกัลยาณมิตรนะคะก็ยังมีเพื่อนนะคะให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะใครที่เครียดๆเกี่ยวกับด้านของการเงินอยู่นะคะจะมีเพื่อนนะคะให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะมองหาเพื่อนนะคะมองหาคนที่เราเคยพึ่งพาอาศัยกันนะคะจะให้ความช่วยเหลือบางคนก็มีโอกาสได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่นะคะด้านของการเงินรายจ่ายเยอะนะคะอยู่ในช่วงของการเขาเรียกว่าโน่นพังนี่พังซ่อมแซมนะคะบางสิ่งบางอย่างบางคนนำของเก็บของเก่ามาแปรเปลี่ยนเป็นการเงินมาเขาเรียกว่ามีโอกาสหยิบยืมทางการเงินนะคะจากหนี้นอกระบบได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนมีคู่บางคู่นะคะอาจจะมีโอกาสพลัดพรากจากคนรักนะคะมีเขาเรียกว่าอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะอยู่กันคนละที่นะคะอยู่กันคนละจังหวัดอยู่คนละอำเภอนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะคุณผู้หญิงก็อาจจะค่อนข้างจะแข็งกับคนรักนะคะนะก็ลดลงมานะคะในช่วงนี้เขาเรียกว่ามีโอกาสต้อง ห่างเหินกันได้นะคะ ส่วนคนโสดนะคะบางคนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะความรับผิดชอบมากมายแต่คุณเก่งนะคะนะอยู่คนเดียวได้นะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลข8 8 2 0นะคะ8820นะคะ เข้าไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ The Hierophant นะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้นะคะ ให้ความรักให้ความเมตตานะคะนะบางคนเขาเรียกว่าจิตใจดีงามนะคะอยากไปวัดอยากไปทำบุญอยากไปปฏิบัติธรรมอยากไปสวดมนต์ขอพรนะคะนะบางคนก็เรียกว่าอยู่กับบ้านก็ชอบสวดมนต์นั่งสมาธินะคะจิตใจอยู่แต่กับบุญนะคะนะจิตใจอยู่แต่กับเขาเรียกว่า ความเป็นกุศลนะคะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะนะด้านของการงานนะคะมีความมั่นคงดีนะคะนะใครที่ทำอยู่แล้วนะคะเรียกว่าเจียมตลาดได้มีความขยันมีความกระตือรือร้นนะคะใครว่างงานตกงานนะคะนะก็อย่าอยู่เฉยนะคะมีโอกาสได้งานนะคะจะเป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ สามไม้เท้างานเยอะความรับผิดชอบมากมายหรือบางคนเรียกว่าทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างในเวลาเดียวกันนะคะนะมีโอกาสได้ขยับขยายนะคะใครที่กำลังวางแผนเกี่ยวกับด้านของการงานอยู่นะคะนะก็เรียกว่าได้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะนะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจานะคะในช่วงนี้นะคะความสำเร็จนะคะ นะอัศวินดาบนะคะต้องลุยต้องสู้ต้องฝ่าฟันต้องอดทนนะคะทุกอย่างเขาเรียกว่าพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะในช่วงนี้มีดวงเดินทางแบบกระทันหันขับรถค่อนข้างจะเร็วขับรถช้าๆหน่อยนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะก็ยังเป็นความรักที่เป็นห่วงเป็นใยกันดีอยู่นะคะคนโสดนะคะคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจบางคนเจอกันในสายงานนะคะนะเป็นหัวหน้างานหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข5030นะคะ5030นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะสามดาบใครหลายๆคนนะคะนะมีความกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะนะในช่วงนี้นะคะต้องอย่าอารมณ์ร้อนนะคะระวังคำพูดนะคะเขาเรียกว่าระวังทางด้านของอารมณ์ของเรานะคะมีโอกาสคำพูดของเราอาจจะไป ทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะจะทำอะไรก็เขาเรียกว่าต้องใจเย็นๆนะคะต้องสงบปากสงบคำนะคะ นะอัศวินดาบนะคะนะต้องลุยต้องสู้ต้องฝ่าฟันต้องอดทนในช่วงนี้นะคะด้านของการงานเขาเรียกว่าน้ำพักน้ำแรงนะคะนะหยาดเหื่อและแรงกายของเรานะคะนะแต่คุณก็เขาเรียกว่า พร้อมลุยพร้อมสู้อยู่แล้วนะคะมีดวงเดินทางนะคะแบบกระทันหันขับรถค่อนข้างจะเร็วในช่วงนี้นะคะมีโอกาสนำรถเข้าอู่นะคะซ่อมแซมอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะเจ้าชายดาบนะคะมีดวงเดินทางแบบกระทันหันบางคนได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะแต่อาจจะเป็นข่าวที่เราต้องเข้าไปเคลียร์นะคะปัญหาบางสิ่งบางอย่างบางคนก็อาจจะต้องเข้าไป ช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือไปเคลียร์ปัญหาที่บุตรหลานบริวารทำไว้ได้ด้วยนะคะนะรวมทั้งใครที่ มีบุตรลูกน้องบริวารนะคะ คนที่อายุน้อยกว่าจะนำความเดือดร้อนมาให้เรานะคะในช่วงนี้ก็ต้อง ดูแลบุตรหลาน ลูกน้องบริวารนะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะนะก็มีทั้ง แต่คุณก็เขาเรียกว่าคนวันพุธในช่วงนี้นะคะอารมณ์ร้อนแต่คุณก็ดึงสติกลับเร็วนะคะนะเจ้าชายถ้วยนะคะเขาเรียกว่าสติปัญญาความละเอียดความรอบคอบนะคะนะอาจจะร้อนแล้วก็ดึงสติกลับมาค่อนข้างจะเร็วได้ด้วยนะคะบางคนก็เรียกว่าทบทวนอดีตทบทวนในสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะสติปัญญามากขึ้นนะคะบางคนในช่วงนี้นะคะนะเซ็งๆเครียดๆนะคะรู้สึกเหนื่อยๆอยากไปวัดอยากไปทำบุญอยากไปปฏิบัติธรรมนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะในช่วงนี้นะคะมีทั้งข่าวไม่ดีรวมทั้งข่าวดีได้ด้วยนะคะจากบุตรหลานบริวารนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะนะระวังเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะคะเจ็บคอมีเสมหะนะคะนะโดยเฉพาะใครที่ดูดบุหรี่หรือว่ากินของ แอลกอฮอล์นะคะนะระวังเกี่ยวข้องกับพวกมีเสมหะเจ็บคอพวกนี้ก็ต้องระวังนะคะการเดินชนโน่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวมีดบาดของมีคมนะคะความรักนะคะของคนที่มีคู่ในช่วงนี้นะคะก็ต้องระวังอารมณ์คำพูดการทะเลาะกันขัดแย้งนะคะต่างคนต่างใจร้อนใส่กันนะคะนะก็ ต้องเขาเรียกว่าต้องใจเย็นๆนะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดบางคนนะคะเพิ่งจะอกหักรักคุดมาหมาดๆนะคะนะจะโฟกัสเรื่องการงานนะคะและก็การเงินซะมากกว่านะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะนะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากพ่อ24มีเลข3000นะคะ3000นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ The Hermit นะคะ คนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะ เรียกว่า จิตใจดีงามนะคะนะเขาเรียกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จะมีคนเข้ามาขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือขอคำชี้แนะนะคะ รวมทั้งตัวของเราก็บางใครบางคนก็อยากไปวัดอยากไปทำบุญอยากไปสวดมนต์อยากไปขอพรนั่งสมาธินะคะ สวดมนต์อยู่กับบ้านก็ได้นะคะนะเขาเรียกว่าจิตใจอยู่แต่กับบุญนะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้นะคะ จะให้ความรักให้ความเมตตาเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ Tower นะคะนะบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ หมอนัดหรือเปล่านะคะนะตรวจเช็คสุขภาพหรือเปล่านะคะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัด นะคะ หรือเราไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบาย บางคนมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพของใครนะคะ ก็ได้ด้วยด้านของการเงินนะคะนะมีโอกาสต้องใช้จ่ายเงินเป็นก้อนได้ด้วยนะคะนะ Tower ขึ้นมานะคะ รายจ่ายที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าเยอะได้เหมือนกันนะคะ Judgment นะคะคำพิพากษานะคะนะดวงของเรา เขาเรียกว่ากำลังจะ ค่อยๆดีขึ้นนะคะ ใครที่เครียดนะคะ ไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดอยู่นะคะนะ Judgment นะคะ เทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะนะเขาเรียกว่าดวงกำลังจะค่อยๆปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะนะ ใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้น หรือใครที่มี ป่วยอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะไปเจอหมอดีหมอเก่งนะคะนะไปเจอหมอเฉพาะทางนะคะนะสามารถรักษาได้นะคะนะหรือบางคนเขาเรียกว่า เป็นคดีความคดีความก็จะสิ้นสุดนะคะศาลจะยกฟ้อง แต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะ ถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะ เพราะตัดสินจากบุญและก็กรรมที่ทำมาทั้งหมดนะคะ ตัดสินแบบยุติธรรมที่สุดนะคะนะในช่วงนี้นะคะ คนวันพฤหัสนะคะ ก็เรียกว่ามี การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ แบบคาดไม่ถึงได้นะคะ นะ <coughs> ขอโทษค่ะ ด้านของการงานนะคะ ใครที่ทำอยู่นะคะ มีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแบบเขาเรียกว่าปุ๊บปั๊บแบบคาดไม่ถึงแบบไม่ได้ตั้งอกตั้งใจได้นะคะนะ Tower Judgment นะคะ การปรับเปลี่ยนที่แบบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บได้เลยนะคะนะแต่คุณก็ไม่ซีเรียสนะคะ มี The Fool นะคะนะเปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้ไปยึดติดไม่ได้อะไรมากมายนะคะ ก็มีโอกาสได้งานใหม่นะคะ ปรับเปลี่ยนมาโยกย้ายมาก็มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ทำอะไรใหม่ ๆ ได้นะคะ เรียกว่าการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ ในช่วงนี้มีดวงเดินทางแบบกระทันหันนะคะ แบบไม่ได้วางแผนนะคะ ด้านของการเงินนะคะ รายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะ บางคนอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมนะคะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสีย หรือว่ากำลังตอกเสาเข็มปลูกสร้างบางสิ่งบางอย่างได้นะคะ ระวังสุขภาพการเดินสะดุดหกล้มชนโน่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับสายตานะคะ หรือว่าโรคผิวหนังได้นะคะ ความรักนะคะของคนที่เป็นโสด มีโอกาสพบรักพบคนถูกใจนะคะ เจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะ เป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะ ส่วนทางด้านของคนที่มีคู่ครองนะคะในช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารแบบคาดไม่ถึงนะคะแบบไม่ได้วางแผนนะคะก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข9600นะคะ9600นะคะ คนวันศุกร์จัสมินนะคะในช่วงนี้นะคะคนวันศุกร์นะคะเรียกว่ามีความละเอียดมีความรอบคอบนะคะนะบางคนก็ปลงกับชีวิตได้ด้วยนะคะนะสติปัญญานะคะความละเอียดความรอบคอบนะคะนะเรียกว่าใจเย็นมากขึ้นบางคนก็คิดทบทวนอดีตคิดทบทวนในสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะนะก็เรียกว่าอยู่แต่กับปัจจุบันมากขึ้นนะคะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะดวงของเรานะคะกำลังจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะค่อยๆเขาเรียกว่าใครที่เครียดๆนะคะไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดอยู่นะคะนะมีจัสมินขึ้นมานะคะคำพิพากษาเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะนะดวงของเราก็กำลังจะค่อยๆพัฒนาดีขึ้นนะคะนะก็ใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นใครมีคดีความก็จะสิ้นสุดลงนะคะศาลก็จะยกฟ้องในช่วงนี้คนวันศุกร์พักผ่อนน้อยนะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะหลับไม่เขาเรียกว่าหลับไม่สนิทนะคะบางคนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนอน เข้ากะดึกหรือเปล่าหรือบางคนก็นอนไม่หลับนะคะนะคิดวกไปวนมาคิดทบทวนคิดในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะก็ได้ด้วยนะคะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะระวังความดันนะคะความดันสูงความดันต่ำนะคะหรือว่า มึนๆงงๆเวียนเวียนศีรษะพวกนี้นะคะต้องดูแลสุขภาพนะคะนะสามเหรียญนะคะด้านของการเงินนะคะก็ยังมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะน่าจะไม่ขาดนะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วนะคะคำพูดของคนวันศุกร์ในช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะนะเราต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะยิ่งพูดดี take care ลูกค้าดีๆนะคะลูกค้าก็จะ ชอบนะคะในคำพูดของเรานะคะ ขิงไม้เท้าการงานมีความมั่นคงดีใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานแบบกระทันหันนะคะหรือใครที่ทำอยู่แล้วมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตำแหน่งนะคะนะปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะนะก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกอกถูกใจเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะโชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภได้นะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข0830นะคะ0830นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์สเตรนนะคะนะถึกอึดอดทนนะคะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานคนวันเสาร์นะคะงานหนักงานเหนื่อยเข้ามานะคะคุณไม่กลัวอยู่แล้วนะคะนะเขาเรียกว่าเป็นคนที่เก่งนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานมีภาระเข้ามาให้เราต้องแบกให้เราต้องรับนะคะนะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยความสามารถนะคะ คิงดาบนะคะคิงดาบสเตรนนะคะนะอึดนะคะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานในช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจบางคนเป็นแม่งานนะคะนะควบคุมบอกคำสั่งให้กับคนโน้นคนนี้นะคะนะคุณอาจจะเป็นคนค่อนข้างจะแข็งนะคะนะกับบริวารได้ด้วยนะคะนะเขาเรียกว่าเป็นหัวหน้างานที่ค่อนข้างจะดุได้ด้วยนะคะ Temperance นะคะนะชีพจรลงเท้านะคะมีดวงเดินทางนะคะด้านของการงานนะคะในช่วงนี้นะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์โลกโซเชียลการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ หวยดวงดีคนวันเสาร์1เหรียญนะคะเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะนะจะหยิบจะจับจะทำอะไรนะคะในช่วงนี้จะพูดจะคุยจะค้าจะขายนะคะขายดิบขายดีบางใครบางคนนะคะมีโอกาสได้ซื้อทองซื้อของมีค่านะคะมาเก็บมากักมาตุนนะคะเรียกว่าสะสมทรัพย์นะคะ นะก็เขาเรียกว่ามีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะใครว่างานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะหรือว่าใครที่ทำอยู่แล้วมีโอกาสปรับเปลี่ยนเงินเดือนปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะเรียกว่า ดวงของเราจะมีความโชคดีนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนมีคู่ใครหลายๆคนนะคะมีโอกาสได้รับของขวัญของฝากจากคนรักนะคะก็พูดดีๆกับคนรักนะคะนะส่วนคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะ บางอารมณ์คุณก็อยากอยู่คนเดียวนะคะบางอารมณ์คุณก็อยากมีคู่เพราะเราอยู่คนเดียวได้นะคะเราเป็นคนเก่งนะคะเราเป็นคนมีความสามารถนะคะนะอาจจะด้วยหน้าที่ของ เขาเรียกว่าการมีคู่นะคะไม่ค่อยจะคิดมากคิดเยอะนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากพ่อยิปซีมีเลข8041นะคะ8041นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้ง7วันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ